ไปโรงเรียนก็จะ เคยเห็นแต่ในหูกูบ่เคยเคยเห็นตัวจริงก่อน โดย อันนี้ได้อันนี้
ว้า
อ้า
สบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี
นี่
เบี้ยว
มาเก็บหมากอะโวคาโดอยู่ปากซองเนาะอยู่บ้าน
อ้าโทษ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 
บ้าน บ้านพักกูดบ่ไปทาง
บ้านผู้ดินอ่อนจ้า
บ้านภูดินโอน
โอ้ยสะอ่อนเด้อดิ
ว้ากกหมากอะโวคาโดอะโวคาโด กำลังเห็นแบบว่าสดๆงามๆแบบนี้ทุกคนเอ้ย
โอ้ยหัวตัวนี้ดันดี
นี่ นี่นะนี่นะ ข่อยสะอ่อนดินี่นี่ นี่ อืม ใครบ่เคยเห็นมาเบิ่งอยู่บ้านภูดินเด้อ <laughs> อะโวคาโดแบบธรรมศาสตร์งามแฮงเบิ่งสิทุกคนเบิ่ง เบิ่งแหน่ทุกคนเอ้ย หน่วยก็ใหญ่ๆ ว้า
แล้วบ่ดันดี เพื่อใช้มึงทาย
เบิ่งหมาก แป๊บแป๊บ นี่ หน่วยแบบ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
ดูสิมันยังอ่อน แล้ว
ม่วนเด้ คือว่ามันม่วนเนาะเห็นหมากอะโวคาโด
ตื่นเต้น ตื่นเต้นแห้งเดี๋ยวนี้
ฮะ
ตัวกบตัวไหน มันเด้มา
ติ้วนิ้วติ้วนิ้วติ้วนิ้ว
เอามายังกันเลยเนาะ
หมากอะโวคาโดปากซอง ไปไป นี่วิดีโอเลยนี่
ปิ้ว
เอาสุกวะนี่
ยังจ้าไก่แล้วไก่แล้วประมาณนี้อีก
โอ้ ประมาณนี้นะครับ
เบื้องนี้มันมีนะอะไรจะแบบไหนเนาะ มีเดียว นี่แก่ว่าจะว่ามันว่าคือสิแก่เนาะมันเป็นตุดๆอยู่เนาะ
อันตัวนี้ยังบ่แก่เนาะ คันหน่วยม่วงๆนี่แม่นแก่แล้วเนาะ นี่นะนี่
มันจะบอกว่าแก่เยอะมาเอาตุดๆอยู่
ปุ๊บ
อุ้ยเหื่อยฝรั่งอ่ามันอยู่เอากันลงนะคะ เนาะ
อืมนี่ นี่ตัวนี้แก่อยู่บ่เดนี่
กูสิไปเบื้องนั้น
แล้วค่ะ
ย่างไปพุ่นเนาะ ย่างกันในเฮือนเราพุ่นเนาะ
รีขึ้นไปงาตั้ง
เขาทางนั้นพุ่นบ่นี่ สิไปเอากกเบื้องในสวน เพราะว่า
มาเงี้ย
กกนี่เราว่าบ่ค่อยแก่ ป๊า
ดูดิมึงเบิ่งในจังหวะอีหยังนี่
มายัง
นั่นนี่ไปแก้เบื้องมัน
อู้แก้วมังกร
ไปไปไปเก็บครับ จะโดนโฟกดุดขึ้น โคกเงินอ่ะให้ได้หน่อยขึ้น
เฮือนเราคือมีหมากไม้หลายเลย เฮ้ยหมากอิหยังจะบอกไว้ทอง
นี่เด้เราบอกว่าเอาไปแกล้งบ่เคยมีเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออ บ่แม่นหมากน้ำบ่ซั่น
บ่
หมากฝรั่ง
กินไปไว้ฝากไปเก็บบักอันนี้
ป้าหน่วย
ถือหัวเด้อเด้อ
นี่แกอีหลีตัวนี้
มีเด็กขึ้นอีก
บ่ตัวนี้มันโกกมันหมากต่างตัวนี้ ตัวนั้นหัน
แม่นแต่หาค่อยว่าตัวนั้นสิแซ่บกว่า
ตัวนั้นหันมันหมากหมากมันเป็นแน่นั่นแกอยู่แกคือกันแห่งหมากแต่เฮิงแหละไอ้หมากปีนี้นะมันหมากกันเลย
แก้วมังกร
ถือว่ามึงได้อัดออกนี้ก่อน
ปากซองแดนอุดมสมบูรณ์ กระทอง กระทองปีนต้นอะโวคาโด หมากโลกแห้งแห้งโอ้ยโอ้
ใช่ใช่กูนี่ที่ มันก็เป็นปีนี้บ่กกนี่กกนี่
ผลงานมื้อนี้ กระสอบหนึ่ง
เออ
เบิ่งในหน่วยมันทุกคนอ่า สุดยอดมีหลายพันมันมันเนี่ยคนละพันบ่แม่
อืม
เออสพอว่า
ตัวนี้กกอืมแนวต่าง
ตัวนี้ก็แก่บ่หรือว่าบ่บ่อยากปานใดเนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะ
นี่ เบิ่งนี่
อืม
บ่ปานใดเนาะ
อู้ มันคือแตกนี่มันถือกระคู่บ่จักนี่ไอ้ทอง
ที่ทำ กินลงนี่ไว้ตีเออเออเออ
นี่นี่มันแตกแบบนี้แต่เสียดายนี่หน่วยมันใหญ่หนึ่ง
อืม อืม
สามสี่หน่วยโล
มันเป็นลักษณะแบบอันนั้นดุนดิเห็นบ่หมากมังม่วงอันนั้นเด้
มัน หมกม่วงส
หาสนั่นคล้ายๆกันหั้นแหล้ว
หมก
เวลามันแก่มาซำนึงแล้วมันแตกเองบ่มีหยังมาจอดแต่มันแตก
อืม
เลือกแก่ๆเด้อล่ะ
ไปเบิ่งกก
ไปไป นี่ ได้เวลา เมื่อเต็มกระสอบเลย
ห้ามกันบาดนี้พี่น้อง
อุ๊ยตาย
อุ้ยตาย เตสลุด
ปากแตก ไปเปล่าเด้อ ขอออกก่อน
อึบอึบตึม
ตัวนี้แห้งมาก่อนเลยจะเฮงจะเฮงนี่โอ้ยป้า
ลุยกกนั่นอีก นี่ก็ต้นอะโวคาโด
จะแล้วสาเขาคิดว่าจะสิเอามาถม
เอาน้อยนึง
นี่ก็แม่นบ่นี่ อ้าวอย่าวี่มาจังสิลูกมันสิอันนั้นถือกกเบียร์กาแฟเพื่อนหั่นเพิ่นสิด่าหัว น้าสาว หลายแฮง น้องป่าวะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดีแน่เด้อสิเริ่มมาเฮ็ดคลิปแบบเต็มๆนี่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมาเก็บหมากอะโวคาโดเนาะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ
อ่ะเท่านี้นี่บ่ นั่นแหละบ่ เก็บบังอะโวคาโด เห็นเฮ็ดปัวความพี่น้องอู้ลืมให้เบิ่งอ่านตอน
มันมัน
เมื่อแต่อยากเก็บมาลืมลืมให้เบิ่งตอน ตอนเก็บเฮ็ดปัว
อืม อ่า
<laughs>
<laughs> อะโวคาโดเต็มกระสอบ ทางก็ฝนตกห้ามอีก โอ้ย ทางเหลื่อม